ที่เห็นนี้คือบ่ออนุบาลลูกปลากระพงขาว ภายในโรงเพาะพันธุ์สัตว์น้ำของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นต้นแบบในการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ ถ่ายทอดเทคโนโลยีความรู้ไปสู่ราษฎร เช่นเดียวกับการเพาะเลี้ยงหอยหวาน สัตว์น้ำเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง ที่ได้สร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่ และนี่เป็นอีกวันที่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ได้เข้ามาตรวจสภาพน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงกุ้งกุลาดำของราษฎร พร้อมทั้งให้คำปรึกษาวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม นอกจากงานศึกษาพัฒนาการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งแล้ว ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน ได้ส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรรมแบบยั่งยืน ด้วยการสนับสนุนพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และพันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงง่ายให้ผลผลิตดี เหนืออื่นใด ที่นี่ยังเป็นต้นแบบในการฟื้นฟูป่าชายเลน และอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่งทะเล จนกระทั่งได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่ได้รับความนิยมแห่งหนึ่งของประเทศ วันนี้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ ได้กลายเป็นหลักแห่งการพัฒนา และสร้างความสุขให้แก่ราษฎร บนพื้นแผ่นดิน ชายฝั่งทะเลแห่งนี้สืบไป